อุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ที่มีหลายชาติหลายประเทศ มีความประสงค์ที่จะมาตั้งโรงงาน เพราะความพร้อมทางด้าน infrastructure ทางด้านต่างๆของประเทศไทยมีความพร้อมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ สนามบินสุวรรณภูมิหรือน้ำลึกแหลมฉบังช่องแคบมะละกามีความคับแคบ เรื่องของการขนถ่ายสินค้าก็มีปัญหา เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลนี้ตระหนักดี ถึงได้มีการคิดที่เราจะทำเรื่องของ Land Bridge ขึ้นมา ประกอบทั้งจุดยืน ทางด้าน geopolitics ของเราเราเป็นประเทศที่มีความเป็นกลาง ประเทศจีนกับประเทศสหรัฐก็สามารถใช้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการขนถ่ายสินค้าได้อย่างดี เช่นประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเขามีความมั่นคงทางด้านพลังงานสูงมาก อยากจะมาลงทุน อยากจะมาสร้างโรงกลั่นน้ำมัน อยากจะมาสร้าง โรงงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทำให้ประเทศไทย มีความมั่นคงทางพลังงานนอกเหนือไปจากความมั่นคงทางอาหารทำให้เรามีความพร้อม ในการที่จะยืนในโลกที่ต้องอยู่บนความขัดแย้งสามารถพึ่งตนเองได้ ทำให้ ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ถูกยกระดับขึ้นมาครับ เดือน พฤศจิกายน นะครับนัดเจอท่านนายกมาเลเซีย หลังจากที่มีการยกเลิกตมหกไปเนี่ย ท่านอาจจะไม่ทราบว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามา ในประเทศไทยเนี่ยสมัยก่อนวีคเอนด์เนี่ยจากมาเลเซียเนี่ยประมาณแค่หมื่นคน ตอนนี้มี สามหมื่น คน นะครับโรงแรมเต็มหมดสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่หาดใหญ่ด้วยนะครับ ก็คงไม่เป็นที่แปลกใจว่าพี่น้องประชาชนมีเงินในกระเป๋า มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เรื่องปัญหาความรุนแรงก็ น่าจะลดน้อยลงไปนะครับควบคู่ไปกับการ ทำงานทางของทางฝ่ายความมั่นคงของทั้งสองประเทศระหว่างมาเลเซียกับไทย ซึ่งทางมาเลเซียก็เองก็ชื่นชมมาว่าเรามีพลเรือนเป็นหัวหน้าทีมเจรจา นะครับเขาเองเขาก็ชื่นชมตรงนี้มาแล้วก็ยินดี ที่จะทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นสิทธิพื้นฐานที่พวกเราทุกคนพึงจะได้ และเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ที่ต้องนำส่งสิ่งเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นเรื่องที่รัฐบาลเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกระทรวงที่เกี่ยวข้องหน่วยงานทั้งหลายได้ลงไปพูดคุยถึงเรื่องแผนงาน โดยภาพรวมทั้งหมดว่าใครต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ่อ การทำการเกษตรที่ต้องไม่มีการเผาได้มีการจัดตั้งหน่วยงาน ที่รับซื้อ สั่งข้าวโพดเข้ามาเพื่อที่จะทำ เรื่องของพลังงานทดแทนหรือว่าทำปุ๋ยเรื่องของพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาด นะครับก็อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นของนิติบัญญัติ ซึ่ง เราพร้อมที่จะเสนอเข้าสภา หวังว่าจะเป็นวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด มกราคมนี้